ครับผมสวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINEครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารีวิวเส้นทางต่อจาก episode ที่ผ่านมานะครับ จากเส้นทางที่แล้วนะครับ เส้นทางที่อ่าวงกลมเวียงแหงครับ ใน episode ที่แล้วก็คือลงมาทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งสามสองสอง ครับ มาทะลุทลหนึ่งศูนย์เจ็ดเลี้ยวซ้ายนะครับ เส้นลัดพิเศษเข้าไปอีกก็คือชมสามศูนย์ศูนย์สองนะครับ แยกออกมาสักพักหนึ่งก็จะเลี้ยวไปแยกปิงโค้งเราตรงขึ้นไปนะครับ ผ่านเชียงดาว ซึ่งจะเป็นจุดตัดนะครับ ก็จะมีการขึ้นเขา
โซนที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นจุดเสี่ยงภัยหรืออันตรายมากๆของทลหนึ่งศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งนะครับ ก็นอกจากจุด ที่จะขึ้นสู่สไตล์นะโซนแม่อายอันนั้นก็อีกจุดหนึ่งแต่ตอนนั้นเขาลบพรมหมดแล้วเนาะ หลักๆก็เหลือแค่ตรงนี้นะครับระหว่าง เชียงดาวกับชัยปราการที่เป็นเขตแดนกันปีนดอย ที่นี่ฝนตกก็จะลื่นนะลื่นปื้ดลื่นปื้ดพอควรก็เลย drop drop ลง นะครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดทิศทางจาก แม่แตงเชียงดาวนะครับแล้วก็มุ่งหน้าชัยปราการ ฝางแม่อาย แล้วก็แม่จันครับเชียงรายหนึ่งศูนย์เจ็ดไปจรดทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธิน ถนนพหลโยธินนะครับอันนี้คืออ่าเป็น ลูกชายผมชอบพูดตอนเด็กๆครับจะไม่เขาจะออกเสียงพหลโยธินไม่ได้ อาจจะประปนปปิน <laughs> ก็เลยเอามาแซวกันเล่นนะครับแต่ตอนนี้ก็พูดชัดแล้วเป็นหนุ่มบาวรอแล้ว อ่าโซนนี้ก็จะเน้นย้ำนะครับถ้าท่านออกมาแล้วเห็นภูเขาสูงๆยาวนี่เดี๋ยวก็จะมีแบบ เอ่อปีนเขาฝนตกด้วยลื่นด้วยอะไรด้วยแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับ บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้า หกโมงเย็นอะไรช่วงนี้รถเยอะมากเส้นนี้แล้วก็เป็นขยายน่าจะเป็นเวอร์ชั่นท้ายๆรอแค่สี่เลนเท่านั้นเพราะว่า หลายส่วนทำหลายทางแล้วนะครับถนนดีปรับปรุงหลายรอบแล้วอ่ะ ดีหน่อยใส่ล้อตัวนี้แน่ใจได้เลย
เป็นเขตสันปันน้ำนะครับ ระหว่างอำเภอ เชียงดาวกับอำเภอ ชัยปราการครับ ซึ่งจะมีการขึ้นเขาแล้วถนนสวนเลนการจราจรคับคั่งครับ เนื่องจากว่าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข
ยังยังไม่จบเอง
หนึ่งศูนย์เจ็ด ช่วงนี้นะครับ จะคึกคัก ไปด้วย รถที่ มีปริมาณค่อนข้างมาก
ถ้าไม่มีฝน บ่นข้างหลัง
คันหลังนี่มันงุ้งงิ้งอย่างเว้ย
งงงี้คือถ้าไม่มีฝนฝนไม่กลาดลงกลางถนนแบบนี้ก็น่าวัดครับ แต่ถ้าอย่างนี้อย่าไปซ่าเลยครับ ไม่มีไม่คุ้ม
คือไปจะไปได้กี่น้ำก็เป็นขนาดเนี้ยแบบ
ก็ไป ใช่ เพราะมันยาวไปกิโลเราก็ทำอย่างนี้ครับ
อืม
ก็หาเรื่องสนุกสนุกคุย
อืมเบี่ยงประเด็นกันมาอืม
อ่าอะไรประมาณนี้อย่าไปจดจ่อเมื่อไหร่จะถึงด้วยนั่นเครียดเพลีย
อืม
นะฮะ มากก็มาม่ามาต้มนะอะไรเงี้ยกินกันไปฮะ ดูน้ำไหลกลาดผ่านถนน
นี่ดูไอ้นี่ดีกว่าเห็นไหม
เดี๋ยวมันนั่งตากฝนอะไรอยู่ตรงนี้เอง
เอาแล
มันรอข้าวคนคือบางคนเคยเอาอาหาร
้ว เอาแล้ว
คนเคยเอาอาหารเอาข้าวอะไรไปให้มันริมถนน
โอ้ยดูเนี่ย
ก็ไปลากมันมาข้างถนนให้รถชนรถอะไรแต่ก็
เออดูมันนั่งเลย
เนื่องจากว่าเพียงอาผ่าน
ประมาณนี้ครับ
ตัวอำเภอใหญ่ๆคืออำเภอ ชัยปราการ ฝางนะครับรวมไปถึงแม่อายด้วยถ้าจะเข้าเชียงใหม่นะครับ แม้ว่าแม่อายเองหรือฝางเองนะครับเข้าไปเชียงรายจะใกล้กว่าแต่เนื่องจากว่าฝางเองแม่อายเองชัยปราการเองเนี่ยนะครับอยู่เชียงใหม่นะก็จะต้องผ่านเส้นนี้ซึ่งทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับเป็นถนน เลียบชายแดนถนน ติดชายแดนนะครับของ ระหว่างหัวเมืองฝ่ายเหนือเชียงใหม่เชียงรายนะครับซึ่งก็จะเป็นถนนสวนเลนอยู่แล้วก็การ จราจรค่อนข้างคับคั่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยจุดที่อันตรายที่สุดก็น่าจะเหลืออยู่ที่จุดนี้นะครับเป็นหลักซึ่งเดิมทีมีช่วงแม่อายไปอำเภอแม่จันเชียงรายนะครับแม่อายเชียงใหม่จะมีช่วง ขึ้นจากแม่อายไป ยัน เขตสันปะน้ำช่วงกิ่วสไตล์ที่จะเลี้ยวซ้ายขึ้นดอยแม่สลองนะครับช่วงนั้นก็จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากแต่ตอนนี้ก็คือถนนได้ถูกลูบคมไปหมดแล้วคือเป็น เป็นลานกว้างใหญ่นะครับลานกว้างๆเลย ประมาณว่า ไม่รู้จะวิ่งเลนไหนก็สามารถเลือกวิ่งได้ตามสบายนะครับ
ผ่านมายี่สิบปียังสภาพนี้อยู่โอ้
ตอนตอนสมัยเป็นรองผอฝางอ่ะ
อ่า
น่ะต้องนั่งมาอย่างนี้ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์อ่ะ
โอ้มันมันมันเหนื่อยนะ
ก็ ปริมาณการเกิดอุบัติเหตุก็น้อยลงหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับยกเว้นว่า ยกเว้นว่ามันเป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับเพราะว่ามันก็ยังเป็นภูเขาสูงชันอยู่แต่ว่าโค้งอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ยจะไม่มีแล้วก็จะทำให้รถบรรทุกหรือรถ ที่มีขนาดน้ำหนักใหญ่ๆหรือรถที่ไม่มีเรี่ยวแรงเนี่ยสามารถที่จะปาดโค้งหรือเร่งส่งได้มากขึ้นนะครับ ถนนเส้นนี้โซนนี้นะครับระหว่างชัยปราการนะครับกับฝางจะมี ขึ้นเขานะแล้วก็จะมีป้ายต้อนรับว่าเขตสอบสวนของสภ.ชัยปราการอะไรต่างๆก็คือโซนนี้เนี่ยนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆทางด้านซ้ายด้านอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีถนน นะแจ้งว่าสามารถตัดขึ้นไป อะไรอ่ะ พม่าหรือไปดูพม่าอะไรต่างๆดอยต่างๆท่านก็ จะสังเกตเห็นว่าอยู่ด้านซ้ายนะครับเป็นระยะระยะก็เป็นถนนที่น่าท่องเที่ยวอีกเส้นทางหนึ่งเส้นทางนี้ก็สามารถที่จะตัดไปชัยปราการนะครับไปฝางเราจะขึ้น ดอยอ่างขางนะทางเส้นหลักก็คือฝาง ทางลงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองสี่เก้านะครับเลี้ยวซ้ายขึ้นไปหรือท่านจะเลยไปเที่ยวเชียงรายโดยผ่านเส้นนี้ก็ได้ตรงๆทางลงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดเชียงใหม่เชียงรายเราไม่เอานะครับเราอยากจะวิ่งเลาะตะเข็บชายแดนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทุกท่านจะสามารถใช้ในการเดินทางได้ผ่านแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญมากมายนะครับฮิโนกิแลนด์เอ่ย สามารถแวะขึ้น ดอยอ่างขาง สามารถแวะขึ้นดอยผ้าห่มปกนะครับหรือบ่อน้ำพุอ่าบ่อน้ำพุมายังไง บ่อน้ำพุร้อนฝางเอ่ยนะครับไปรวมอยู่ถึงแม่อายไปแม่สลองหรือระหว่างอยู่แม่อายนะครับท่านจะก็ขึ้นไปเที่ยว ชมวัดชมวาได้นะครับก็จะมีวัดวาอารามของ แม่อายนะฮะให้ทุกท่านเที่ยวได้ได้หลายจุดนะสามารถดู ประเทศเพื่อนบ้านได้ในระยะสายตากันเลยทีเดียวนะครับ สามารถทะลุดอยแม่สลองเอ่ยแล้วก็รวมไปถึงท่องเที่ยวต่อ เชียงรายได้นะครับเส้นทางในโซนนี้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดระหว่างฝางกับชัยปราการเนี่ย เป็นระยะทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับไกลพอสมควรแล้วก็เป็นโซนที่ขึ้นเขาเอาง่ายๆว่ามีสองจุดจุดนี้นะครับณปัจจุบันคือเหลือจุดที่น่าจะอันตรายที่สุดและมีธงแดง ปักเยอะที่สุดแล้วก็เนื่องจากว่ามีรถขนาดใหญ่เยอะผ่านตัวอำเภอใหญ่ๆของจังหวัดเชียงใหม่ถึง นะครับถึงสองอำเภอไม่ว่าจะเป็นชัยปราการหรือว่าจะเป็นฝางนะครับประมาณนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักในการติดต่อตัวจังหวัดนะ หรือ ส่งสินค้าอะไรต่างๆนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงโดยเฉพาะช่วงเช้าเอ่ยหรือช่วงบ่ายๆนะครับตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงหกโมงเย็นเนี่ยโอ้โหคับคั่งมากๆให้ทำใจและ
ก็มีพีคๆตรงนี้แหละครับที่ถนนยังไม่ถูกรับเหลี่ยมคม อืม ไอโซนขึ้นกิ่วสไตล์โซนแม่อายนี่โดนรับเหลี่ยมคมไปแล้วปาดซะแบบเป็นลานกว้างเลย หมดเหลี่ยมไปแล้ว
เออ
ผ่านเป็นลานก็จนงงจะไปตรงไหนดี
เออ มันกว้างจริง กว้างจนไม่มีเลนอ่ะ
วันนี้ขับเอาจะไปตรงไหนดี
เออเอาจริง
เออ
ก็หลีกเลี่ยงนะครับไปเส้นทางอื่น ถ้าจำเป็นจะต้องไปเชียงรายก็ไปทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดนะก็ตัดออกได้ หรือ ท่านจะไปตัดออก เส้นเชื่อมต่อระหว่างนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดไปหนึ่งหนึ่งแปดก็จะมีอยู่หลายช่วง ท่านก็สามารถที่จะตัดลัดเลาะเข้าหากันได้ ก็ให้ทุกท่านเลื่อนตามอัธยาศัยนะครับ episode นี้จะพาทุกท่านมาลงที่ชัยปราการเราวิ่งอีกแป๊บเดียวนะครับ สิบกว่าโลนะครับไม่เกินยี่สิบโลเราก็ถึงฝาง นะแยกซ้ายที่เราจะขึ้นไป พาทุกท่านไปเที่ยวดอยอ่างขางนะครับซึ่งจะเป็น อีพี
ใช่
ต่อไป
ตรงนี้นะ
นะครับน่าจะได้ไอเดียครับ
สามารถขึ้นอ่างขางได้นะครับ สามพันหนึ่ง เนี่ย
บ้านใหม่เออบ้านใหม่หนองบัว
ใช่ บ้านใหม่หนองบัวนี่นะ เคยรีวิวกับหมอเนี่ย บ้านใหม่หนองบัว แล้วก็ออกแยกบ้านสินชัยตรง
อืม
ด่านทหารพรานน่ะ
อืม
เลี้ยวขวาออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดขึ้นดอยอ่างขาง
อืม
ครับเข้าชัยปราการละน่าจะได้ไอเดียนะครับ จุดที่ว่า ผมก็น่าจะยกให้เป็นจุดที่อันตราย
โนกิ
มากๆนะครับ จุดหนึ่งหรืออาจจะว่าที่สุดนะทลหนึ่งศูนย์เจ็ดในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ที่เป็นสวนเลนอยู่
ครับ อันนี้เสาอะไรแดงๆครับ
นั่นสถานีฮิโนกิ
เอาละครับ
ในวันหนึ่งที่แบบโด่งดังมากพอเก็บเงินปุ๊บก็จะเห็นตามสภาพนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็อ่าน่าจะได้ไอเดียนะครับผม
ครับ
ไปแล้วครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สุดครับกับพอขอรอคนเดิมครับ
ครับ
แล้วก็สาย hardcore ข้างหลังเหมือนเดิม
ครับ
คู่นั่ง <laughs> ยืนหนึ่งนะครับไปแล้วครับเออเออครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย